สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนทุกท่านครับ ปางัวปาควายไปกินน้ำครับ แดดวันนี้ถือว่าบ่ค่อยฮ้อนเท่าใด มายอมไปกินน้ำกันนะ ขอกินเพียงก่อน กว่าจะมีแดดก็รอจนถึง 9 โมง 10 โมงครับ หินนักคุณนักครับมาเจ้า เอา เอา เวลาแกะเพียงหื้อก็บ่ค่อยกินกัน ชอบทกกินคนเดียวครับ ก็มันกินเพียงแล้ว คิดผมพูดผู้รู้ แป๋งบวกไว้ให้กินน้ำครับ ผมเนี่ย ควายลงหมดละ นี่ก็ป้อนนมลูกครับ หญ้าก็เริ่มหมดแล้วครับ หญ้าที่ยาวๆ หมดละ เดี๋ยวสักวันสองวันอาจจะต้องได้กินเพียงแห้งก่อน <laughs> มันก็พยายามกันเนาะ หอมน้อยเดียวก็ต้มกันได้อยู่ เป็นก๋วยเตี๋ยวนี่มันหายแซบแล้วควายนี่ ถอดสีจัดแต่แล้วครับ งัวผู้นี่ สีดำมัน ขนสีดำเริ่มหลุดละ เหลือแต่สีแดงๆ ครับ เมื่อก่อนช่วงขามันนี่จะเป็นสีดำหมดเลย มันสีแดงนี่มันงามอยู่ครับ อ้วนขึ้นมาน้อยหนึ่ง ยังผอมอยู่ แต่วันนี้นี่ดูสมบูรณ์ขึ้นมาครับ หนังนี่เงาเลื่อมเลย ปีหน้าปู้นนะครับ จะเป็นสัด ช่วงนี้ก็รอครับ รอเกิดเดือนมีนาปีหน้า มีนาเมษาครับ ปีหน้า ตอนนี้ก็รอครับ รอทำเขา รอทำเขาตัวน้อยครับ ลูกมัน แล้วก็หย่านม ก็จะทำฮอร์โมนแม่มันครับ โอ้ <laughs> ควายมันกั๋ว <laughs> มันกั๋วเสียงรถอีแต๋น ไปแล้ว ก็ว่ามันนี่มันบ่ไปกิ๋นน้ำกั๋น เจ้ารถอีแต๋นมาครับ ไป แสนดี ไปเร็ว ไป นั่น ได้ยินเสียงบิ๊กไบค์ เตียวหนตางปู้น กั๋วกั๋น นั่น โอ้ ขี้สดขี้สาด <laughs> นั่น <laughs> พระเจ้าผมจุมัน <laughs> ไปกิ๋นน้ำไปเร็ว ไป นั่น กั๋วแล้วก่ะ ดู <laughs> ไป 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 เดี๋ยวงัวไปตวยเลย เอาแม่มั่งไปสักตั๋วนึ่ง เดี๋ยวมันก็จะตวยกั๋นมาคนเดียวครับ นายนี่อาจจะผสมชาโลเล่ครับ มันได้เรื่องขา ขาใหญ่ แล้วก็ดูเหมือนกับใก้จะเป๋นสัดครับ จิ๋มบวม แล้วก็เงาครับ เป๋นเงา แต่ก็ยังบ่ชัดเจนเตื้อ เอาแม่มั่งไป เดี๋ยวลูกมันจะเดินตวยทีหลังครับ เอาแม่เก๊าไปก่อน ไปเร็ว มา กิ๋นน้ำก่อน ไปเร็ว ไป เร็ว มา เร็ว ไปแสนดี ไปเร็ว ควายนี่บ่กล้าไปคนเดียวครับ กั๋วรถอีแตนครับ <laughs> โอ้ รุงรังขนาด นี่วันหน้าว่าจะเอารถอีแตนขนหญ้าไปกิ๋นหญ้าตางอื่นครับ โอ้ จบเลย กั๋วว่ะ <laughs> เออ ปวดหัวเลย หันรถอีแตนจอดปื้นก็ไหม้นะครับ บ่ยอมไปละ ไปกิ๋นน้ำไป เร็ว ไป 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 เข้าตารางอะ ไปเร็ว ไปก้ำไป ไปเร็ว ไป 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 สาบข้าวเปลือก เดี๋ยวต้องเอาเจือกมาล้อมกองข้าวไว้ครับ ไปเร็ว ไอ้กุ้งแห้ง ไป ไปเร็ว ก็ว่าวันนี้ควายบ่ลงน้ำ เจ้ารถอีแตนมาลากเพียงครับ เก็บเพียงไว้แล้ว ไป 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 มาอีกตางนี้นี่ ไปเร็ว เดินไฟไปหมดแล้วนะ ไฟช็อตนะ ไป อากาศก็จะปิ๊กมาหนาวแหมครับ ช่วงเจ๊านี่หนาว หนาวขนาดเลย ช่วงเจ๊า แล้วก็เมื่อคืนครับ จะหนาว ไป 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 เดี๋ยวก็มา ไปกิ๋นน้ำก่อน เร็ว ไป เร็ว โด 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 ควายก็บ่กล้าออก ส่องผ่อหารถอีแตนติ๊กๆ โอ้ ไปมั่งเร็ว ไปละ ออกไปละ ต้องมีตั๋วเปิดครับ ถึงจะมีตั๋วตวย ไปมั่งไป เร็ว อันนี้ก็กิ๋นนมแต่เจ๊าอะ กิ๋นจ๋นนมแม่บ่มีละ ไปเร็ว ไป แม่ก็ผอมผอม <laughs> ตอนแรกเหมือนจะอ้วนครับ มันอ้วนกว่าแสนดี ตอนนี้นี่ผอมเต้ากันละ ไป แสนดีก็มาอยู่ตี้ลูกหมดครับ อยู่ตี้สันหมดเลย เออ <laughs> งัวตัวนี้เป็นงัวตี้เกิดกับคอกครับ วันดีนี่ เป็นงัวตี้คอกสะอาดที่สุดครับ คอกสะอาดที่สุด มันมีเขาครับ จนจะได้ก็บ่เจ็บ โอ้ ควายก็บ่ยอมลงน้ำครับ กั๋ว รองัว เดี๋ยวผมเอาควายลงน้ำก่อน ปะกั๋นใหม่คลิปหน้าครับผม หญ้าเริ่มออกละ ควายลงน้ำก่อน สวัสดีครับ